พรรคพปชรเนี่ยซึ่งถือเป็นพรรคใหญ่ซึ่งหลายคนอาจจะเห็นว่าแนบแน่นกับสมาชิกวุฒิสภาแต่อยากจะยืนยันครับว่าสมาชิกวุฒิสภาทุกคนเนี่ยมาจากรัฐธรรมนูญเหมือนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแม้วิธีการได้มาจะต่างกันแต่ผมยืนยันครับผมผ่านเวทีสภามาหลายรูปแบบทั้งการเลือกตั้งแต่งตั้งผมยืนยันว่าสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้มีความเป็นตัวเองสูงมากสูงชนิดที่ผมก็ยังงงอยู่ว่าท่านเป็นตัวเองของตัวเองมากและสำคัญกว่านั้นก็คือว่าถ้าอะไรที่เป็นเรื่องของประชาชนผมเชื่อมั่นนะว่าสวทั้งหลายยืนหยัดเพื่อประชาชนไม่แพ้ท่านไม่แพ้ครับท่านประธานที่เคารพครับด้วยเหตุนี้ในประการสุดท้ายก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับมาตรา144และ185ที่เกี่ยวกับการแทรกแซงงบประมาณแผ่นดินเกี่ยวกับการโยกย้ายหรือไปแทรกแซงระบบราชการรับไม่ได้ 1000% ครับขอความกรุณาถอนร่างออกไปถ้าท่านไม่ถอนจะเกิดปรากฏการณ์พิเศษครับผมยืนยันว่าร่างนี้จะไม่ผ่านการพิจารณา มันมีคำคำหนึ่งที่กล่าวนะครับท่านประธานว่ารับไปก่อนแล้วไปแก้ในขั้นตอนของกรรมาธิการเราอยู่ในสภามานานหลอกกันไม่ได้ครับการรับหลักการเขียนชัดครับจะแก้ยังไงและแก้แล้วสมาชิกจะเอาด้วยหรือบอกมันไปโหวตคว่ำในวาระที่3มันเป็นตลกร้ายครับถ้าเราโหวตคว่ำในวาระที่3เนี่ยเราจะเป็นจำเลยทันทีแต่ถ้าเราโหวตคว่ำในวาระแรกเราจะเป็นพระเอกครับเพราะนี่คือจุดยืนที่ชัดเจนของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนั้นขอยืนยันในประการสุดท้ายว่ามาตรา144และ185ที่เสนอโดยพรรคพปชรนี่นะครับเข้ามาผูกรวมกับเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องดีๆเนี่ยมันทำให้สูญเสียพลังสำคัญไปอยากให้ถอนออกครับมิฉะนั้นจะโดนคว่ำครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช 2560 ได้บัญญัติในหมวด 8 เรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์มาตราที่ 184 ถึง 187 โดยเฉพาะในมาตราที่ 185 บัญญัติให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งหน้าที่กระทำการใดๆอันมีลักษณะเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นและของพรรคการเมืองไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อม ในเรื่องที่กำหนดไว้3เรื่องด้วยกันครับคือ 1. การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการประจำ 2. การทำให้ตนมีส่วนร่วมในการใช้งบประมาณและ 3. การบริหารงานบุคคลของข้าราชการเว้นแต่เป็นการดำเนินการในกิจการของรัฐสภานะครับนอกจากนั้นได้บัญญัติห้ามไว้ในมาตรา 144 วรรค 2 มิให้สมาชิกรัฐสภาเสนอแปรยติหรือกระทำการใดๆที่มีผลให้ตนเองมีส่วนช่วยมีส่วนใช้งบประมาณรายจ่ายทั้งโดยทางตรงและทางอ้อมซึ่งข้อบัญญัตินี้ ก็ตรงกับลักษณะการขัดกันแห่งผลประโยชน์ประการหนึ่งคือการนำโครงการสาธารณะลงในพื้นที่เลือกตั้งเพื่อประโยชน์ทางการเมืองเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วการเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 144 และมาตรา 185 เป็นการเปิดโอกาสให้สมาชิกรัฐสภาบางคนบางส่วนนะครับสามารถเข้ามาก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องรวมทั้งพรรคการเมืองอันเป็นการใช้อำนาจเป็นการไปเอาเปรียบผู้อื่นซึ่งขัดต่อหลักปฏิบัติระหว่างประเทศได้นอกจากนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญใน2มาตรานี้เป็นการขัดต่อบทบัญญัติในอนุสัญญาสหประชาชาติซึ่งประเทศไทยเราในฐานะรัฐภาคีต้องอนุวัตกฎหมายตามมติของสหประชาชาติที่กับผมได้กราบเรียนให้ทราบแล้วอันจะเป็นผล ต่อภาพลักษณ์ของประเทศในด้านการต่อต้านคอร์รัปชันให้ด้อยลงในสายตาของมิตรประเทศตลอดจนทำให้ขาดความเชื่อถือศรัทธาในการดำเนินงานการค้าระหว่างประเทศเนื่องจากการปฏิบัติงานที่ไม่มีธรรมาภิบาลขาดความโปร่งใสและเปิดช่องในกฎหมายที่ก่อให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบจากการใช้อำนาจของรัฐที่ไม่ถูกต้องและเป็นธรรม
ในข้อเสนอที่ร่างรัฐธรรมนูญเสนอมา13ร่างเหล่านี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเรามีประเด็นสำคัญพอดีพลังประชารัฐเสนอร่างรัฐธรรมนูญมาอยู่ในฉบับเดียวกันแตกต่างจากพรรคอื่นที่แยกประเด็นมามันก็เลยทำให้การตัดสินใจในการพิจารณาร่างเหล่านี้ก็อยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่ร่างของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นร่างที่1เสนอเข้ามาข้อที่2ครับท่านประธานเราเข้าใจข้อเสนอที่จะแก้มาตรา144กับ185ว่าต้องการให้การทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรง่ายขึ้นไม่อยู่ในขอบเขตบทของกฎหมายที่คอยแต่เอาผิดเอาโทษจนทำหน้าที่ไม่ได้ก็เข้าใจตรงนี้แต่พอข้อเสนอเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็เกิดประเด็นปัญหาข้อถกเถียงว่าจะเปิดช่องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาเข้าไปใช้งบประมาณได้เข้าไปแทรกแซงข้าราชการเจ้าหน้าที่ได้เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับสาธารณชนนะครับเขาไม่ยอมรับก็เป็นประเด็นนะครับเป็นประเด็นสำคัญวุฒิสภาก็ต้องไตร่ตรองตึกตรองให้หนักว่าถ้าร่างนี้ผ่านไปมันจะกระทบอะไรกับพี่น้องประชาชนที่เขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยทั้งประเทศนี่คือข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งส่วนข้อเสนอของพรรคอื่นก็เช่นเดียวกันครับมีข้อเสนอใน13ร่างเนี่ยนะครับอย่างที่ผมกราบเรียนแล้วว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหันหน้ามาคุยกันเสียถ้าหากว่าเราสามารถจะหันหน้าเข้ามาคุยกันเนี่ยนะครับแล้วไม่กันแนะกันแหนกันผมให้เกียรติท่านท่านให้เกียรติผมผมว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันน่าจะเดินไปด้วยกันได้ที่จะแก้รัฐธรรมนูญดีๆสักฉบับหนึ่งที่เห็นพ้องต้องกันที่เห็นร่วมกันเป็นประโยชน์ร่วมกันดังนั้นนะครับข้อเสนอของพรรคการเมืองทุกพรรคที่เสนอมาต้องกราบเรียนด้วยความเคารพด้วยความเกรงใจของทุกพรรคการเมืองว่าเราจะพิจารณาด้วยเหตุผลอันไหนสมควรผ่านเราก็จะผ่านอันไหนไม่สมควรจะผ่านเดี๋ยวไปนั่งไปตกลงไปหาทางออกร่วมกันตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ในมาตรา256ก็กราบเรียนท่านประธานในเวลาที่จำกัดนะครับขอบคุณครับ